สภาวะเศรษฐกิจโดยรวม ตอนนี้ผมเรียนท่านผู้ชมว่ามันกำลังตกต่ำลง โดยเฉพาะในไตรมาสที่ 1 ระยะมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยตกต่ำแน่ มันจะยาวมาถึงไตรมาสที่2ไหมแน่นอนฮะ ครึ่งปีแรกไตรมาสที่1ไตรมาสที่2สภาวะเศรษฐกิจของโลกจะตกต่ำอย่างต่อเนื่องส่วนในประเทศไทยล่ะประเทศไทยเราวางมาตรการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยขึ้นมาวางเป็นหลักที่สำคัญก็คือ เรื่องของการป้องปรามป้องกันปราบปรามนะไวรัสนะครับ เยียวยาแล้วก็ได้ทำการเยียวยาเงินช่วยเหลือผู้ได้รับความทุกข์ร้อนจากโควิด -19 แจกจ่ายเงินกู้ลดหนี้พักค่าน้ำพักค่าไฟลดค่าน้ำลดค่าไฟแล้วก็จีปาถะ ก็ใช้เงินไปประมาณ 10% ของ GDP นะครับซึ่งก็อยู่ในระดับต้นๆ1ใน 10 ของโลกเลยทีเดียวนะครับที่ใช้เงินในการกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูด้วยซึ่งถือว่าสูง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มานอกสถานที่ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องพิษของโควิด -19 นะซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจนะครับ จะทำให้เห็นนะว่าตอนนี้ปรากฏการณ์สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เป็นอย่างไงจะมาวิเคราะห์ และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันนะครับว่า <coughs> ไทยควรจะทำอย่างไรและหุ้นส่วนควรจะทำอย่างไร ในยามวิกฤตสถานการณ์ของโลกที่ตกต่ำลงมีการประเมินว่าตกต่ำลงถึง97%เลยทีเดียว ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างวลาดาเมียร์ปูติน ชี้ วิกฤตโควิด -19 นะครับในรัสเซียกำลังคลี่คลายพบผู้ติดเชื้อ ใหม่ต่ำหมื่นแต่รัฐมนตรีป่วยเพิ่มอีกจำนวน1คน สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับบอกว่าวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด -19 ในรัสเซียกำลังคลี่คลาย หลังจำนวนผู้ติดเชื้อต่ำกว่าจำนวน 10,000 คนเป็นครั้งแรกในรอบ 2 สัปดาห์แม้อีกด้านหนึ่งฮะรัฐมนตรี อุดมศึกษากลายเป็นเจ้าที่ระดับสูงของรัฐนะครับล่าสุดที่ผู้ป่วยโรคระบาดซึ่งเกิดการระบาดใหญ่เกิดขึ้นนะรัสเซียยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้และรัสเซียเชื่อว่ามันจะจุดสูงสุดแล้วมันเข้าสู่กระบวนการต่ำสุด ในขณะที่ บิ๊กบอสนะครับขององค์การอนามัยโลกนะครับประกาศลาออกท่ามกลางความตึงเครียดเรื่องของโควิด -19 นะครับสำนักข่าว รอยเตอร์รายงานว่า โรเบโต อาเซเวโดนะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกนะครับได้ลาออกจากตำแหน่ง ในเดือนสิงหาคมนะครับเร็วกว่าแผนที่วางไว้1ปีจากการประกาศของเจ้าตัว ความเคลื่อนไหวสร้างความประหลาดใจขณะที่องค์การการค้าแห่งนี้นะครับ กำลังดิ้นรนยับยั้งนะฮะความตึงเครียดทางการค้านะครับประสานความร่วมมือในการตอบสนอง นะครับเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิด -19 ก็เป็นองค์การการค้าโลก WTO นะครับองค์การการค้าโลกซึ่งก็ปรากฏว่า มีปัญหาจู่ๆก็ลาออกขึ้นมา ในขณะที่ยอดโควิด -19 ทั่วโลกตอนนี้ก็ ติดอยู่เสียชีวิตนะฮะเกิน 300,000 คนนะตายนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกายังหนักสุดบราซิลพุ่งพรวดอย่างน่ากังวล สำนักข่าว CNN นะครับรายงานว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับเวลานี้กำลังพุ่งสูงถึงเกิน 300,000 คนที่เสียชีวิตและเรียบร้อยแล้วตามข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับในขณะที่โรคระบาดใหญ่นะครับ ผ่านอีก หลักชัยอันน่าเศร้าก็เป็นปัญหานะ4ล้านกว่า4ล้าน4เกือบ4ล้าน5ผมประเมินในเชิงสถิติฮะ ว่าจะมีผู้ติดเชื้อประมาณ9ถึง10 ล้านตอนนี้ก็4ล้านกว่าแล้ว เพิ่มขึ้นจากเดิมคือวันที่16ถึง25นะครับเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2563เนี่ย นะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นประมาณ3เท่าแล้วนะครับผมประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ9ถึง10 เท่าเลยทีเดียวนะครับในขณะที่จุดยืนชัดเจนนะนายกรัฐมนตรีของสวีเดนไม่เห็นด้วยกับการสวมหน้ากากอนามัย ชี้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ นะครับสำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่านายกรัฐมนตรีสเตฟานนะครับลอสเวนแห่งสวีเดนออกคำแนะนำคัดค้านการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 เนื่องจากอาจทำให้ ผู้คนคิดว่าตนเองปลอดภัยจากไวรัสแล้วทั้งนี้ยังมีความเสี่ยงนะครับแนวคิดที่จะสะท้อนให้เห็นนโยบายของรัฐบาลที่ไม่มีการ ล็อกดาวน์และปล่อยให้ประชาชนดำเนินชีวิตต่อไป ในรูปแบบที่เทียบจากใกล้เคียงกับ ช่วงเวลาปกติ นะครับก็เขาไม่ให้สวมหน้ากากก็ไว้ง่ายหลักคิดเดิมก็คุณผู้ชมติดกันใหญ่แน่ๆจากสวีเดนนะสวีเดนก็ยังคงเป็นประเทศผู้ติดเชื้อค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน นะครับเรื่องของน้ำมัน ราคาน้ำมันตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่2ดอลลาร์สหรัฐในขณะที่อุปสงค์โลกจะเริ่มฟื้นนะครับดาวโจนส์อยู่ที่370จุดนะครับทองคำทะยานขึ้น สำนักข่าวรอยเตอร์กับ AP นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันขยับขึ้นนะครับหลัง ทบวงพลังงานสากลหรือ IEA นะครับปรับลดการคาดการณ์สต็อกปิโตรเลียมในช่วงกลางปีหลังจากปี 2020 นะครับ หลังหลายฝ่ายนะครับหลายชาติ ผ่อนปรนล็อกดาวน์ส่วนวอลล์สตรีทปิดลบแล้วก็ทองคำขึ้นนักลงทุน ตึกตรองในข้อมูล ภาคแรงงานนะครับของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ กาตาร์บังคับให้มีการสวมหน้ากากนะครับอนามัยออกนอกบ้านเห็นไหมฮะสวีเดนอย่างหนึ่งกาตาร์อย่างหนึ่งฝ่าฝืนก็ปรับ 1.7 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่กับ รายงานว่ากระทรวงมหาดไทยของกาตาร์ประกาศนะครับให้ประชาชนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกบ้านโดยผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับและจำคุกสูงถึง 1.76 ล้านบาทเป็นคำสั่งของรัฐบาลกาตาร์ซึ่งมีเกิดขึ้น หลังจากที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะฮะอยู่ที่ 1,733 รายทุบสถิติรายวัน ตั้งแต่เริ่มต้นการแพร่ระบาดในประเทศนะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐมนตรีว่าการ ได้คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้มีการสวมหน้ากากก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปนะครับนั่นก็เป็นการเคลื่อนไหวของกาตาร์ในขณะที่สวีเดนไม่ต้องสวมไม่ได้นะไม่ให้สวมนะเอาดีนะว่าประเทศไหนจะรอด ในขณะที่เกาหลีเหนือ เปลี่ยนตัวผบ.หน่วยข่าวกรองนะครับหัวหน้าทีมอารักขาของคิมจองอึน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเกาหลีเหนือปลดผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองและหัวหน้าอารักขาของผู้นำคิมจองอึน ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนตัวเจ้าหน้าที่ระดับสูงครั้งใหญ่ขณะที่กระแสข่าวลือเรื่องสุขภาพของคิมจองอึนนะฮะเป็นปริศนา ที่น่าสนใจนะก็เป็นรายงานที่สื่อต่างชาติพยายามจะมองพยายามจะใช้ social sanction นะในการโจมตีเกาหลีเหนือแต่เกาหลีเหนือเขาเป็นประเทศปิดเขาไม่ได้ค่อย worry สนใจอะไรฮะกับข่าวลือที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาก็มีการปล่อยข่าวลือว่าคิมจองอึนป่วยแล้วตายแล้วนะครับแล้วก็มีรูปศพออกมาเลย นะครับก็ต่อมาเนี่ยก็คิมจองอึนก็ออกมาก็อยู่สภาวะปกติคนที่ไม่ศึกษาอย่างลึกซึ้งเนี่ยเขาคงจะลำบากเหมือนกันนะ ในขณะที่อเมริกันยิ้มล่าฮะผู้ผลิต ชิปไต้หวันนะ ก็ทุ่มเงิน 12,000 ล้านตั้งโรงงานใหม่ในรัฐ แอริโซนานะครับหนุนกลยุทธ์นะฮะ ตัดจีนจากห่วงโซ่อุปทานของโลกนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าไต้หวัน นะครับ เซมิคอนดักเตอร์นะครับ ได้ ผู้ผลิตชิปอภิปรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ เป็นชิปปลายใหญ่ที่สุดของโลกประกาศจัดตั้ง ฐานการผลิตที่รัฐ เอริโซนาของสหรัฐอเมริกาด้วยเม็ดเงินจำนวน 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นการหยิบ ยื่น ชัยชนะครั้งใหญ่และก็เป็นครั้งใหม่ให้แก่รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่กำลังหาทางตัดจีนออกจากห่วงโซ่อุปทานสินค้าไฮเทคของโลกก็พยายามตัดแขนตัดขาหลักที่ใช้ก็คือว่าสงครามทางการค้าที่เหลือตอนนี้ก็เป็นเพียงยุทธวิธีเท่านั้นท่านผู้ชมคงเห็นนะว่าจีนทำทุกอย่าง ตอนนี้โควิด -19 ก็มีการผวาปรากฏว่าพบโรฮิงญาเนี่ยมีการติดเชื้อโควิด -19 แพร่ระบาดเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะในค่ายกักกัน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเจ้าที่บังกลาเทศพบชาวโรฮิงญาติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ในค่ายผู้ลี้ภัยแห่งหนึ่ง ทางตอนใต้ของประเทศขณะที่องค์กรช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เตือนหายนะร้ายแรงหากเชื้อระบาดในค่าย ซึ่งมีชาวโรฮิงญาอยู่ประมาณ1ล้านคนนะซึ่งโรฮิงญากลุ่มนี้นะเป็นค่ายตรงนี้เนี่ยนะครับค่ายผู้ลี้ภัยหลบหนีมาจากไหนหลบหนีมาจากพม่าแล้วก็ไปรวมอยู่ที่บังกลาเทศ นะครับในขณะที่เทมาเซกนะครับร่วมโครงการเงินดิจิทัลฮะ ไลบราของ Facebook สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าบริษัทการลงทุนของสิงคโปร์เทมาเซกเข้าร่วมโครงการ ไลบรานะครับของ Facebook ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครือข่าย ชำระเงินดิจิทัลออนไลน์สมาคม ลิบรานะครับซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในสวิตเซอร์แลนด์นะระบุเช่นนั้นเทมาเซกก็เป็นหนึ่งใน3สมาชิกใหม่ของสมาคมนี้ นะครับก็เป็นบริษัทที่ อยู่ในสิงคโปร์ฮะแล้วก็ทักษิณเคย ครอบครัวกับทักษิณก็เคยมีการถือหุ้นเทมาเซกมาก่อน เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจซึ่งเป็นไฮไลท์เลยตอนนี้ธนาคาร ADB คาดโควิด -19 จะทำเศรษฐกิจของโลกเสียหายไปถึง 9.7% สำนักข่าว AP นะครับรายงานว่าการแพร่ระบาดติดเชื้อโควิด -19 อาจจะทำให้สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำลงถึง 9.7% ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือ ADB นะครับ Asia Development Bank หรือ ADB เนี่ยนะครับ เป็นการปรับตัวเลขเพิ่ม การคาดการณ์ก่อนหน้านี้อีกเท่าตัวขณะที่เชื้อโควิด -19 นะครับขัดขวางการค้าทำให้คนตกงาน ในหลายล้านคนนะขณะที่มีการประเมินสูงถึง 8.8 ล้านล้าน หมื่นล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อพิจารณาความเป็นไปได้แต่ ADB ระบุว่าการแทรกแซงของรัฐอาจจะกระทบความสูญเสีย ที่เกิดจากวิกฤตครั้งนี้ การแพร่ระบาดทำให้คนตกงานถึง242ล้านคนมากกว่าตัวเลขตกงานวิกฤต การเงินนะฮะโลกเมื่อ10ปีก่อนถึง7เท่า นะครับรายได้ แรงงานที่สูญเสียไปอาจสูงถึง 1.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสิ่งนี้ก็ยากที่จะฟื้นคืน ธนาคารที่สำนักงานใหญ่ในมานิลาระบุเตือนว่าพวกเขาไม่อาจจะตัดความเป็นไปได้ นะครับที่จะเกิดวิกฤตการเงิน หากการแพร่ระบาดไปได้จะถูกยับยั้งนะครับอย่างรวดเร็ว พอที่จะป้องกันการผิดนัดชำระและการล้มละลายเชื้อโควิด -19 จะฆ่าชีวิตคนไปแล้วเนี่ย300ถึง140 คนทั่วโลกนะครับอ้างจากรายงานของ AFP ซึ่งอ้างแหล่งข่าวอย่างเป็นทางการนะครับองค์การอนามัยโลกระบุว่าโควิด -19 จะกลายเป็นเชื้อไวรัสประจำท้องถิ่นในชุมชนต่างๆนะครับที่ประชาชนต้องเรียนรู้อยู่อาศัยกับมัน นะฮะก็ 4.4 ล้านคนแล้วนะฮะ และคนใน 196 ประเทศและก็ดินแดนเนี่ยติดอยู่นะครับตัวเลขคัดกรองเสียชีวิตมากที่สุดก็ 850,000 นะครับ เพื่อยับยั้งการสูญเสียทางเศรษฐกิจเนี่ยทางรัฐบาลนะครับประกาศมาตรการกระตุ้นต่างๆเช่นการแจกจ่ายเงิน เพื่อการดำรงตำแหน่งแจกจ่ายเงินสดแล้วก็ ลดภาษีนี่คือเกิดขึ้นขณะที่ธนาคาร ADB ก็ระบุว่า สหรัฐได้รับผลความเสียหายถึง2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ ใน1ใน 10 ของ GDP ขณะที่ความเสียหายในจีน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของไวรัสอาจสูงถึง 1.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 11% ของเศรษฐกิจ ในหมู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการบินได้รับการกระทบอย่างมากเนื่องจากประเทศ ปิดชายแดนและบังคับ ใช้ล็อกดาวน์เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของการติดเชื้อ นะครับนี่ก็คงจะเป็นคำตอบนะ เป็นคำตอบส่วนหนึ่งว่าสภาวะเศรษฐกิจโดยรวม ตอนนี้ผมเรียนท่านผู้ชมว่ามันกำลังตกต่ำลงโดยเฉพาะในไตรมาสที่1ระยะมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยตกต่ำแน่ มันจะยาวมาถึงไตรมาสที่2ไหมแน่นอนฮะ ครึ่งปีแรกไตรมาสที่1ไตรมาสที่2สภาวะเศรษฐกิจของโลกจะตกต่ำอย่างต่อเนื่องส่วนในประเทศไทยล่ะประเทศไทยเราวางมาตรการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยขึ้นมาวางเป็นหลักที่สำคัญก็คือ เรื่องของการป้องปราม ป้องกันปราบปรามนะไวรัสนะครับ เยียวยาแล้วก็ได้ทำการเยียวยาเงินช่วยเหลือผู้ได้รับความทุกข์ร้อนจากโควิด -19 แจกจ่ายเงินกู้ลดหนี้พักค่าน้ำพักค่าไฟลดค่าน้ำลดค่าไฟแล้วก็จีปาถะ ก็ใช้เงินไปประมาณ 10% ของ GDP นะครับซึ่งก็อยู่ในระดับต้นๆ1ใน 10 ของโลกเลยทีเดียวนะครับที่ใช้เงินในการกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูด้วยซึ่งถือว่าสูง นะครับสถานการณ์ตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆฮะที่เดินกลยุทธ์นี้ซึ่งปรากฏว่าอารยประเทศก็ได้รับการยกย่องนะยกย่องประเทศไทยประเทศไทยทำได้ไงวะอะไรประมาณนั้นนะครับสิ่งนี้คงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและปรากฏการณ์ลักษณะเช่นนี้ยังคงจะมีต่อไปนะครับแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจโดยรวมไตรมาสแรกเนี่ยนะครับยังคงจะมีผลกระทบนะมกราคมกุมภาพันธ์กลางปีถึงกลางปีอ่ะว่าง่ายถึงกลางปีไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยถึงกลางปีจะมีผลกระทบแต่ในช่วงท้ายปีโดยเฉพาะไตรมาสที่4เนี่ย4เดือนหลังเนี่ยนะครับ โอกาสที่ สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยมันจะดีขึ้นและมันจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองระดับโลกแล้วนะตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 เป็นต้นไปสภาวะเศรษฐกิจก็จะเริ่มดีขึ้น แล้วก็จะดีมากขึ้นในปี 2564 ใครเตรียมพร้อมอะไรก็เตรียมพร้อมให้ชัดเจนฮะปลายปีดีแน่นอนตอนนี้อดทนนิดหนึ่งเมื่อถึงจุดต่ำสุดแล้วมันย่อมขึ้นสูงสุดเสมอ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
หลายหลายคน แยกว่าเรายังไม่ท้อ ไอเราเจอแค่นี้นี่มันไม่เท่าไร
มีคนลำบากกว่าเรา ยังเอาชนะได้ แล้วเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร
เรา รู้ดียอมเหนื่อยไปเพื่อใคร พลัง ที่ทุ่มเทให้ยังเหลือเท่าไร
แม้วันนี้ยัง ไม่ได้ดังตั้งใจ แต่เรายังมีลมหายใจอยู่ไม่ยอม
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธาน ฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน
วัน เวลา โอกาสคนต่างกัน แต่ใจ ที่มุ่งมั่น จะพาเราก้าวไป
ต้องกล้าคิดกล้าทำต้องกล้าตัดสินใจ วิกฤตเป็นโอกาสให้ฟื้นสู้ได้
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน